สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมก็จะมา test การดูด SP ของ Paladin นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ตัว Shadow โล่ดูด SP อย่างเดียวนะฮะ หรือจะเป็นการใช้ combo กันกับปีกดูด SP หรือจะเป็นการใช้ combo กับส่วนหมวกนะฮะ ก็เป็น สาม ส่วนนะครับ ก็จะลองหมดจะลองตอนแรกจะลองเป็นแบบนี้นะครับผม ใช้โล่อย่างเดียวก่อนนะฮะ แล้วก็จะลองเป็นแบบว่าใช้ในส่วนของปีกกับตัวโล่ combo กันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะลองส่วนหมวกทั้ง สาม ชิ้นนะฮะ อันไหนเนี่ยมันจะทำให้เราอมตะนะครับผม แค่เท่านั้นยังไม่พอ เดี๋ยวผมจะลองเป็นเซตที่ไม่ใช้ในส่วนของเซต Paladin นะฮะ ก็ถอดเซต Paladin ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นหมวกกิจนะฮะ อ่ะก็จะเป็นเซตแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะลองเหมือนกันฮะ ลองเฉพาะแค่โล่อย่างเดียวก่อนนะครับผม แล้วก็ลองอ่าลองเป็นปีก แล้วก็ลองทั้งหมวกนะครับผม ลองดูซิว่าแบบไหนมันจะทำให้เรา SP อมตะนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่ะโอเค ก่อนจะไปดูกันนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ป่ะ ไปดูกันฮะ Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนหน้าเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนหน้าเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลยอ่าโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะ ก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าโล่บวกสี่กับบวกห้าเนี่ยมันดูดต่างกันเยอะไหมนะฮะ จากที่ผมได้ไปลองมาหลายๆ อี พี นะครับผม ตอนที่ผมใช้บวกสี่เนี่ย ผลปรากฏว่ามันต่างกันเยอะมากนะครับผม ตอนผมใช้โล่บวกสี่เนี่ย มันอาจจะมีบางครั้งแต่น้อยครั้งนะฮะ ที่ SP จะไม่พอแล้วเราต้องปั๊มช่วยนะครับ แต่ในส่วนของบวกห้าเนี่ย SP มันพอตลอดนะฮะ ก็คือใส่กับเซตนี้นะฮะ ก็จะเป็นเซตดูด SP ปกตินะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลองกันนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าใช้โล่อย่างเดียวก่อน แล้วก็ใช้เป็นเซตพลานะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมีลองเซตธรรมดาก็คือเซตงบน้อยด้วยนะนะครับผม อ่ะโอเคไปลองกันฮะ ปึ๊บ กด buff ให้ครบนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับผม ว่าเราใช้ในส่วนของโล่อย่างเดียวดูด SP ทันไหม เดี๋ยวเอาตัว SP มาอยู่สักตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะอยู่สักตรงนี้ใกล้ๆจะได้มองเห็นชัดๆนะฮะ อ่ะประมาณนี้ เราดู SP นะฮะ เดี๋ยวเราลองแทงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่ามันดูดทันไหมนะนะครับ จากที่ดูก็คือมีเด้งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อ่า มีเด้งขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็มีลดนะครับผม อันนี้ลดมาครึ่งหลอดแล้ว แต่ก็ยังเด้งสู้อยู่นะฮะ อ่ะก็มีเด้ง ก็พูดง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีแค่โล่อย่างเดียวเนี่ยเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะกลับไปรับ buff ได้น้อยครั้งลงนะครับผมโดยปกติสมมุติหนึ่งกัมเรากลับไปหาพีทประมาณสักสิบรอบตอนที่ไม่มีโล่ถ้าเกิดเราใส่โล่เนี่ยก็อาจจะกลับไปแค่ประมาณ สี่ห้า รอบนะครับก็ทำให้เราฟาร์มได้ยอดเยอะแล้วคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวลองใส่ combo กับในส่วนของปีกดูด SP นะฮะอ่าใส่คู่กับปีกดูด SP เดี๋ยวกด buff SP ก่อนปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวลองแทงกันว่าใส่สองอันนี้เนี่ยมันดูดทันไหมนะครับผม พอใส่คู่กันดูดทันไหมฮะ อ่าเด้งเด้งเต็มอือโอ้ ดูดดีนะฮะลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาดูด โอ้อันนี้ก็ใส่แค่บวกห้านะครับผมกับไอตัว ปีกนี่ก็คือดูด ทันแล้วนะฮะเดี๋ยวลองอีกสักนิดหน่อยนะครับ โอ้ ใส่ตัวโล่กับปีกนี่ก็คือ เด้งทันอยู่นะฮะอุ้ยแต่รอบนี้เริ่มไม่ทันแล้วนะครับ เอส พี มันลงมาเรื่อยๆแล้วจะทันไหมนะฮะเดี๋ยวลองดูซินะครับ ปล่อยยาวจะทันไหมมันลดลงมาแล้วลดลงมาใกล้หมดแต่เด้งสู้นะฮะ จังหวะนี้ โอ้เด้งสู้นะครับผมอืมโอ้เด้งจะเต็มหลอดแล้วฮะ ก็ถือว่า อ่ะโอเคสรุปนะฮะ ถือว่าเซตนี้ก็โอเคเลยครับผมยังเด้งทันอยู่นะฮะแต่อาจจะไม่ได้เต็มทุกรอบนะครับ แต่ก็อยู่ในเลนที่ดีมากแล้วนะครับผมก็เด้งทันนะฮะแล้วคราวนี้ใส่คู่กับหมวกนะครับผมเป็นหมวกดูด เอส พี ก็จะเป็นโล่บวกห้า อ่าปีกดูด เอส พี หมวกดูด เอส พี นะฮะแล้วก็ใส่ combo กับเซตพาราเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะว่า รอบนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บนะครับผมโอ้โห เอส พี เต็มฮะ เด้งเต็มเด้งเต็มอีกแล้วนะครับผมเต็มอีกนะฮะ เต็มต่อนะครับผมลดแล้วเต็มนะฮะ อ่ะเต็มอีกแล้วนะครับผมโอ้โหนี่คือถ้าเกิดเราใส่สามเนี่ยเต็มตลอดนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมใช้เซตนี้ไปฟาร์มดันหุ่น เอส พี ผมไม่หมดเลยฮะ คือมันดีมากนะครับผมอ่ะมีลดมาแล้วลดมาแล้วไม่เด้งนะฮะแต่เต็มอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองปล่อยยาวๆดูสักหน่อยนึงฮะลองปล่อยยาวๆอ่ะเต็มอีกแล้วนะครับ ปล่อยยาวๆดูว่ามันจะมีหมดไหมนะฮะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้มันยาวๆไปก่อนนะครับ อ่า รอบนี้มันลดมาครึ่งหลอดนะฮะ เด้ง โอ้ แต่ก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็กลับมาเต็มนะฮะ นี่ผมว่าปล่อยแทงอย่างนี้ทั้งวันก็ เอส พี ก็ไม่น่าจะหมดนะครับ อันนี้เราไม่ต้องซื้อเซต Spiritual เลยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะซื้อเซต Spiritual มา มันมีให้ผมเลือกสอง choice นะฮะ ก็คือเราเอาโล่ไปตีบวกห้ากับซื้อเซต Spiritual สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็บวกห้าโล่มา ผลปรากฏว่าบวกห้าโล่ดีเลยนะฮะ เราจะได้ประหยัดงบ อ่า ประหยัดงบไอตัว สี่พันห้าร้อย ไปซื้ออย่างอื่นแทนนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เซต Spiritual ใช้แค่เซตนี้ก็ดูดเพียงพอแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับผมดู เอส พี ผมเต็มตลอดนะฮะ อาจจะมีลดนิดหน่อยแล้วก็เต็มตลอดนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองแบบว่าสายงบน้อยนะฮะ สายงบน้อยเนี่ยก็จะมี อ่า มีโล่บวกห้านะครับผมไม่มีหมวกดูด เอส พี ปีกดูด เอส พี นะฮะ แต่เราจะใช้เป็นในส่วนของ อ่า ใช้เป็นในส่วนของหมวกกิจนะฮะ เอาไว้ดูด เอส พี นะครับ ลองดูซิว่ามันดูดทันไหมนะ นะครับผม อ่า กดปุ๊บ ทันไหมฮะ อันนี้ อ่า โอเค เรียบร้อย ดูดทันหรือเปล่านะครับ อันนี้ลดลงมาครึ่งหลอดแล้วนะฮะ damage เราก็ลดลงไปด้วยใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เซตพลานะฮะ เปอร์เซ็นต์ดูดมันก็น้อยลงนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราได้ เอส พี สมมุติปกติเราตี หนึ่งพัน ดูด เอส พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ มันก็จะประมาณ สิบ หน่วยใช่ไหม ถ้าเกิดเรายิ่งตีเบามันก็น้อยลงใช่ไหมฮะ อ๋อ ตอนนี้ เอส พี หมดหลอดนะครับผมไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองแบบว่าใส่ปีกบ้างนะครับผม ใส่ปีกปุ๊บนะฮะ มันจะทันไหมนะครับผม อ่า กด เอส พี ปั๊บ อ่า โอเค ใส่ปีกก็จะมีในส่วนโล่ปีกแล้วก็หมวกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูทันไหมนะครับ ลงมาครึ่งหลอดแล้วฮะ แต่เด้งสู้อยู่นะครับ เด้งสู้อยู่ตอนนี้ ครึ่งหลอดแล้ว เด้งสู้นะครับ อ่า จังหวะนี้ อุ้ย เด้งสู้ได้อยู่นะนะครับผม อุ้ย เต็มนะฮะ โอ้ ถ้าเกิดงบน้อยอยากให้ เอส พี ไม่หมดก็ซื้อมัฟดูด เอส พี อันเดียวเพิ่มอันเดียวก็ไม่หมดแล้วนะฮะ แล้วก็โล่บวกห้าเนี่ยดูก็น่าจะไม่หมดแล้วนะ อ่า เด้งมาครึ่งหลอดแล้วนะฮะ ลดลงมาครึ่งหลอด เด้งเต็มนะครับผม โอ้ perfect ฮะ perfect เลยนะครับผม งบน้อยก็ เอส พี ไม่หมดได้เช่นเดียวกันนะฮะ เนี่ยนะครับผม อันนี้เด้งมาครึ่งหลอดแล้วมันจะสู้ทันไหม ลองดูซิ จะหมดหลอดแล้วนะฮะ เด้งสู้นะครับ ตอนนี้เด้งสู้มาปุ๊บ เด้งสู้ต่อ เด้งสู้ต่ออีก แล้วเด้งสู้ได้ไหมนะครับผม สู้ไหมหรือจะหมดนะฮะ เอ้ย สู้นะครับผม อ่า ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วฮะ ใกล้จะหมดแล้ว จังหวะนี้ก็เด้งได้นะครับ อ่า โดยรวมแล้วนะครับ ช่วยทำให้เราฟาร์มได้ดีขึ้นเยอะเลยครับผม อ่า ถ้าเกิดมีปีกนะฮะ แต่ถ้าเกิดโล่กับหมวกอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่ทัน พอมีเสริมปีกมาช่วยได้เยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเสริมหมวกไปล่ะ เสริมหมวกดูด เอส พี อีกอันนึงไปนะฮะ ก็จะเป็นหมวกฟรี หมวกดูด เอส พี แล้วก็ปีกดูด เอส พี แล้วก็ไอตัวโล่ดูด เอส พี นะฮะ ลองดูซิมันจะดูดทันขนาดไหนนะฮะ อ่ะ มาถึงก็เด้งครึ่งหลอดแล้วนะฮะ เออ ผมไม่ได้กดไอตัว เอส พี ให้เต็มด้วยนะฮะ อ่ะ แต่มันเด้งสู้ อู้ เต็มหลอดนะครับผม โอ้โห จังหวะนี้ ใส่หมวกเพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็ทำให้ดูด เอส พี ได้เยี่ยมขึ้นไปอีกนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ชมแป๊บเดียวไหลลงมา <laughs> ครึ่งหลอด อ่ะ เต็มเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราลองปล่อยยาวๆสักแป๊บหนึ่งฮะ อ่า ลองปล่อยยาวๆแป๊บหนึ่งนะครับ เออ โอเคเลยนะฮะ นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีเซตพาราเพื่อนๆใส่ไลเวิร์ดหรือใส่หมวกกิจเนี่ย แล้วก็ใส่พวกนี้ combo นะฮะ เอส พี เพื่อนๆก็จะไม่หมดแล้วนะนะครับผม โอ้โห มันยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ อ่า โอเค เอส พี เต็มนะฮะ ก็เซตนี้นี่ perfect เลยฮะ ไอตัวดูด เอส พี ในส่วนของ Shadow กับ Costume ที่ควรจะมีก็คือโล่บวกห้านะครับ ปีกดูด เอส พี แล้วก็หมวกดูด เอส พี นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปใส่ไอตัวเซตพาราเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือเซตพารา damage มันก็จะแรงขึ้น มันก็จะดูดเต็มขึ้นง่ายๆนะครับผม อ่ะ อย่างนี้นะฮะ เนี่ยมันดูดเต็มตลอดนะครับ มันดีมากๆเลยเนาะนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับผม ฝากเพื่อนกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ